เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปคุณาบุญก่อเกื้อนะคะ ที่นี่นะคะบ้านสวนเมลอนอำเภอบ้านโพเรามาดูกันนะคะว่าที่นี่เรามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเลยค่ะ
ค่ะ
ข้างในนี้นะคะเราก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่ฟาร์มนะคะ เราก็จะมา ทานอาหารนะคะ มากินน้ำปั่นมาพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าจะมาเรียนรู้ก็ได้นะคะ ที่นี่เรามีเมลอนทั้งหมดนะคะ 20 โรงเรือนนะคะ แล้วแต่ละโรงเรือนเนี่ยเราก็จะปลูกแบบสลับกันไปนะคะ แล้วก็เวลาเข้ามานะคะ เราจะเห็นว่าต้นเมลอนของเรานะคะ ก็จะมีในแต่ละ 7 วันสูงเท่านี้ 7 วันต่อไปสูงเท่านี้เราก็จะค่อยๆไป
อืม
เรื่อยๆ จนถึงขั้นเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวเองได้เลยภายในฟาร์ม
อ๋อ เข้าไปเก็บเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเข้าไปเก็บเองได้เลยในฟาร์มนะคะ เราไม่ได้มีแค่เมลอนอย่างเดียวค่ะ ที่นี่เรายังมีพืชผักชนิดอื่น เช่นเคลนะคะคะน้าใบหยิกนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีแตงกวาญี่ปุ่น มีฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะแล้วก็มีถั่วฝักยาว
อืม
แล้วก็ถัดออกไปนิดนึงเราก็จะเป็นโซนพื้นที่สำหรับเอาใจน้องๆหนูๆนะคะ ที่ชอบเล่นกับกระต่ายนะคะก็จะเข้าไปเล่นกับน้องๆกระต่ายข้างในโรงกระต่ายได้เลยนะคะ
กระต่าย
ทางด้านขวานี้นะคะ
อ๋อ
เป็นโรงเรือนเพาะชำซึ่งเมลอนเนี่ยเราจะต้องทำการเพาะชำก่อนนะคะ ก่อนอย่างน้อย 10 วันก่อนที่เราจะ เอาเขาเข้าไปอยู่ในโรงเรือนนะคะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนี้นะคะ เป็นโรงเรือนที่ปลูกฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะ เราก็จะปลูกแบบนี้ลูกค้ามาเห็นถูกใจลูกไหนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย
ฟักทองบัตเตอร์นัทนี่คือเป็น
ใช่ค่ะ เป็นฟักทองค่ะฟักทองญี่ปุ่นนะคะที่
อ๋อ
เอาเวลาผ่าออกมาแล้วอะค่ะ เนื้อเขาจะค่อนข้างเยอะ แล้วระยะเวลาในการสุกของเขาก็จะเร็วกว่า แล้วก็จะนุ่มกว่านะคะ
อ๋อ
ฝั่งนี้นะคะ อนาคตอีกนิดนึงนะคะ จะเป็น องุ่นนะคะ เราเตรียมที่จะลงองุ่นก็จะเป็นมีองุ่นที่บ้านสวนเมลอนของเราด้วยนะคะ ไปตรงนี้เลยค่ะ ปีใหม่นะคะ ถ้าอยากจะสั่งเมลอนเป็นของขวัญวันปีใหม่ เราก็จะมีกล่องมีของขวัญให้ เป็นกล่องใส่เมลอนนะคะ เชิญค่ะ
อืมคือเป็นกล่องส่งให้ทำเป็นกระเช้าของขวัญเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หรือว่าจะให้เราจัดกระเช้าให้เราก็ยินดีนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกเมลอนทั้งหมดเลยนะคะ ของในนี้ อันนี้ก็เตรียมพร้อมรอสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะคะ
นี่นะคะ
ค่ะลูกนี้ก็ใกล้ๆ2 โลแล้วเห็นไหม
จากต้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะ2 โลแล้วนะคะโหลูกใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ใหญ่กว่าหน้ากันไหม
<laughs> ใหญ่กว่าหน้าแม่ค้าอีกค่ะ
ค่ะใหญ่กว่าหน้าแม่ค้าอีกนะคะ
หนักด้วย
คือลูกค้าเวลาที่เข้ามาที่นี่อะค่ะ ก็จะมาถ่ายรูปมาฟินๆกับลูกเมลอนบางคนทานเมลอนแต่ไม่รู้จักว่าต้นเมลอนเป็นยังไงเนาะ เก็บเกี่ยวยังไงก็มาดูเอาจากฟาร์มนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้รูปสวยๆ แล้วก็ตัดสดๆนะคะ ออกไปให้สดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ
<laughs>
ตัดเองด้วยค่ะ
นี่นะคะ อันนี้คือต้นเมลอน
บาง ใช่ค่ะ นี่คือต้นเมลอนนะคะ บางลายนะคะ ก็จะสั่งสลักชื่อสลักลายไว้นะคะ
สลักชื่อลงไปในลูกเมลอนเหรอคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อสามารถสลักชื่อเราลงไปได้เลยนะคะ
สลักลาย อยากให้ลูกเมลอนเป็นแบบไหนลายแบบไหนก็มานั่งวาดเองพอเก็บเกี่ยวได้ปุ๊บอย่างนี้นะคะก็จะมีรูปหัวใจ
อุ้ยนี่รูปหัวใจ
อันนี้ก็ฝีมือของลูกค้าเข้ามานั่งวาดไว้นะคะ
อ๋อ คือแบบว่าสลักตั้งแต่ตอนเล็กๆอ๋อ
ตอนเล็กๆใช่ค่ะอันนี้ต้องบอกล่วงหน้าทางฟาร์มนะคะหรือว่าเวลาช่วงลูกค้ามาเงี้ยค่ะสลักทิ้งไว้แล้วก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวทางฟาร์มเราก็จะแจ้งไปให้ ค่ะ
อืมว่าแบบโตแล้วถึงเวลากินแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมอันนี้อ่ะทุกลูกต้องมีแบบว่ามีเชือกแขวน
ค่ะ ใช่ค่ะเชือกอันนี้นะคะก็ เห็นไหมว่าต้นเขาเล็กนะคะแล้วเมลอนเป็นพืชไม้เลื้อยเนาะพอต้นเล็กเงี้ยเขาก็รับน้ำหนักไม่ไหวเราจำเป็นจะต้องมีเชือกอีกหนึ่งเส้นนะคะเอาไว้พยุงต้นไว้แบบนี้นะคะซึ่งลูกเนี้ยเฉียด2
อื ม
โล เพราะฉะนั้นกิ่งเขาอะค่ะเขารับไม่ได้มันหนักนะคะเราก็เลย
อืมก็ต้องช่วยเขาหน่อย
ใช่ค่ะ พอได้ลูกปุ๊บใบแขนงเราก็ต้องเก็บออกให้หมดเลยนะคะเราจะเก็บไปทำอะไรนะคะเดี๋ยวแก้วพาไปว่าเราจะเอาพวกแขนงพวกนี้ไปทำอะไรนี่ อันนี้นะคะเราก็จะเอาไป ไม่ได้ทิ้งเปล่าประโยชน์นะคะเราก็จะเอาไปฝากน้องๆของเราเพราะว่ามีน้องๆของเรารออยู่ทางด้านหลังฟาร์ม
น้องๆน้องๆอะไรเอ่ยเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าน้องอะไร
ใช่ น่า ใช่เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บอุปกรณ์ก่อนคือการที่เราสามารถเก็บยอดเมลอนใบเมลอนจากในฟาร์มของเราเนี่ย เอาไปให้สัตว์เลี้ยงเรากินได้เนี่ย แสดงว่ามันก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่การันตีได้ว่าฉันไม่ได้ฉีดอะไร
<laughs> อืมใช่
นะคะเขาไม่มียาฆ่าเชื้อราเขาไม่มียาฆ่าแมลงเขาปลอดภัยสำหรับน้องๆซึ่งเจ้าน้องฮิปโปแคระอะค่ะตัวหนึ่งก็ 5,000 เนาะ2 ตัวก็หมื่นละถ้าเราเอาผักที่มียาไปให้น้องกินถ้าเขาตายขึ้นมานี่
อืม
คงจะร้องไห้อยู่หลายวัน
ร้องไห้เลยซื้อมาแพง
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าไปเก็บเมลอนเองคิดเท่าไหร่คะ
ไม่คิดตังจ้าน้ำหนักเท่าไหร่คิดเท่านั้นเลยค่ะ มาตัดเองได้เลยนะคะ หรือว่าถามมาทางฟาร์มก่อนก็ได้ค่ะว่าเอ้ยช่วงนี้มีตัดสายพันธุ์อะไร ค่ะ
อืม
ค่ะเราก็จะมีอยู่3สายพันธุ์ให้เลือกนะคะก็จะเป็นจันฉายเปลือกสีเหลืองเนื้อสีส้มอันนั้นจะได้เนื้อกรอบนะคะเปลือกสีเขียวเนื้อสีเขียวอันนั้นเราเรียกว่าสายพันธุ์บารมีนะคะอันนั้นเนื้อเขาก็จะแน่นตัวนี้ที่เราส่งการบินไทยนะคะ
อื
แล้วก็จะมีเปลือกสีเขียวเนื้อในสีเขียวอันนั้นเราเรียกว่าสโนว์กรีนเนื้อจะนุ่มค่ะเมลอนของเราก็ส่งท็อปค่ะส่งเซ็นทรัลด้วยนะคะก็จะมี
ม
ชลบุรีนะคะปราจีนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรา ค่ะ
ที่สำคัญ
มาที่นี่กิโลละ100ค่ะ
ใช่แค่เราละร้อยเดียว
<laughs> ไปท็อป 139 แล้วนะจ๊ะ <laughs> ฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศค่ะอยากลองเข้าไปชิมไหม
อันนี้เป็นโรงมะเขือเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมะเขือเทศนะคะลูกค้าก็จะสามารถเข้าเก็บได้เลยในโรงเรือนเหมือนกันนะคะ เชิญค่ะ
อ๋อมะเขือเทศที่เป็นพันธุ์เล็ก
นะคะ อันนี้ใช่ค่ะเป็นพันธุ์เล็กค่ะสายพันธุ์ราชินีนะคะลูกค้ามาก็จะเก็บแบบนี้ค่ะแล้วก็จะลองชิมืได้ลองชิมดู
ใช่ไหมคะอันนี้ อ ม นี่ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบว่าใส่
ใช่
กินกับพริกเกลือ
ต้องจิ้มไหมไม่ต้องจิ้มแล้วอร่อยขนาดนี้นะหวานแต่คนขายแล้วนะ
หวานอร่อย <laughs>
<laughs> มี2สายพันธุ์ค่ะ ก็คือเปลือกสีเหลือง
อร่อยค่ะ
สายพันธุ์เนื้อในสี เดี๋ยวนะสีเหลืองนะคะกับสีแดงนะคะสามีชอบกินสีแดงเราก็ปลูกสีแดงตัวเราชอบกินสีเหลืองเราก็ปลูกสีเหลืองที่นี่ปลูกพืชตามความชอบของคนในครอบครัวเป็นหลักค่ะ
นี่นะคะจะเป็น ต้นของมะเขือเทศราชินีนะคะ นี่อันนี้คือลูก ใหม่ๆเพิ่งออก
ใหม่ๆ ใช่ค่ะ
แล้วพอแก่ก็จะเป็นสีแดงหรือบางต้นก็อาจจะเป็นสีเหลืองเนาะ
สีแดง ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็จะมี <laughs> อย่างนั้นนะคะเราก็อาจจะสูงหน่อยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเก็บไว้ให้เพราะว่าบางลูกค้าบางรายอยากมาเก็บเองก็สามารถเก็บเองได้ค่ะก็มาชิมข้างในโรงเรือนได้เลยนะคะเราก็
สีแดงข้างในเห็นไหม
ส่วนหนึ่งถ้าเยอะๆเจ้าหน้าที่เราก็จะเก็บไว้ให้ ค่ะ
มีคนเก็บเตรียมไว้ให้เนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกมันเล็กเนาะ ส่วนทางด้านหลังนี้นะคะเราก็จะเป็นพื้นที่ 30% ส่วนที่3นะคะก็จะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะแล้วก็จะมีน้องกระต่ายคอยต้อนรับทุกๆคนอยู่
แอบได้ยินเสียงน้อง
<laughs> ค่ะ
จะพาไปดูน้องๆกันนะคะ ใบเมลอนที่เก็บมาเมื่อกี้มาให้น้องๆผู้นี้นะคะ
ใช่ค่ะ อยู่นี่เลย
น้องอะไรเอ่ย
ตอนนี้มันมีนะเจ้า สองตัว
น้อง
<laughs> เขาวิ่งมารับเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
น้อ
ค่ะถ้าเป็นวันธรรมดาเราก็จะให้
ง
ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
อุ้ยน้อง
เขาก็จะออกมานู่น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 
โอ้โหกินเร็วมาก
มากินเร็วมากค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะตัวนี้เลย
อุ้ยอุ้ย อันนี้ใครอ่ะ
ตัวนี้เลยนะตัวละ5,000นะคะเขาจะกินจนแบบ
อันนี้เรียกว่าตัวอะไรอะคะตัวนี้
เป็นฮิปโปแคระค่ะ
อ๋อฮิปโปแคระ
ค่ะหรือเรียกว่าหนูฮิปโปเขามีชื่อด้วยนะ2ตัวค่ะโคกวิด
อ๋อโควิด น้องโควิด
<laughs> น้องโควิดอะไรอย่างนี้นะคะ
โอ้ ยอุ้ยโดนแย่งน้องโดนแย่ง
น้องโดนแย่งนะคะ
น้องกินอันนี้เร็ว
ค่ะ
อ่ะน้องกินอันนี้
น้องโดนแย่ง
อุ้ยอุ้ย
ค่ะเวลาเด็กๆเข้ามาก็จะมานั่งเล่นที่นี่ได้เลยจริงๆอันนี้เขาเกิดมาจากแค่
น้องโดนแย่ง
ครอบครัวเดียว นะคะแล้วเราก็พอเขาขยายพันธุ์ปุ๊บ มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเราที่เรารักอะเนาะเราก็เลยต้องขยายบ้านให้เขา
ไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายแต่กระต่าย
อ๋อจริงๆ จริงจริงๆแล้ว
ค่ะ
คือเอามาแค่ตัวสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่เอามาเลี้ยงคือเรารักแค่นั้นแต่พอเขาเกิดลูกเกิดหลานขึ้นมาตอนนี้ยังเป็นรุ่นลูกอยู่ค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ น้องกระต่ายที่อยู่ที่นี่ค่อนข้างแข็งแรงทุกตัวเพราะว่าเขามีบริเวณให้วิ่ง
อันนี้อุ้มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้มหน่อยชีอุ้มหน่อยชีข้าขออุ้มหน่อยชี
<laughs> ก็จะมีตัวนู้นตัวขนฟูเยอะ
ข้าขออุ้มหน่อยชี
ๆ
ไม่อุ้มด้วยอ่ะ
น้องชอบน้องฮิปโปแคระสุดแล้วอ่ะ
นี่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 โอ้
ค่ะ
นี่อันนี้นะคะ น้องกำลังกินใบเมลอนนะคะ
นี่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 ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ใบเมลอนที่ยอดนะคะ ก็คือสามารถเอามาเป็นอาหารของ น้องๆกระต่ายได้นะคะ ก็คือการันตีว่าใบนี้ก็คือปลอดสารพิษแน่นอน 100% นะคะ สัตว์ กระต่ายอะไรพวกนี้สามารถกินได้นะคะ ไม่มี ปัญหาอะไร ไม่มีสารพิษอะไรเนาะ กระต่ายน่ารักจังเลย
ไปเอากระเป๋าเอากระต่ายกลับบ้านกันเถอะ
ก็อนาคตค่ะเราก็จะเพาะพันธุ์เราก็จำหน่ายให้ลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าสนใจนะคะ
อ๋ออันนี้
แล้ว
ทำไมไปอยู่นู่น
คือเป็นฟาร์ม ทำเป็นฟาร์มจำหน่ายกระต่ายด้วยใช่ไหมคะต่อไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวเนี้ยสีขาวน่ารัก
ก็ ค่ะแล้วก็ที่นี่กระต่ายที่อยู่ที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นน้องๆเขาจะแข็งแรงนะคะจะไม่เหมือนกับต่ายที่ ผลิตมาเพื่อขายไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้เหมือนประมาณว่าเป็นกระต่าย
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ฮิปโปค่ะ
บ้าน
ตัวนี้ฮิปโป
ใช่ค่ะ
เป็นฮิปโปแคระค่ะ
คล้ายๆเป็นกระต่ายบ้าน
ตัวนี้ฮิปโปแคระ
ตัวเขาโตสุดแค่นั้นค่ะเขาจะชอบให้ทา oil
มาแล้
เอามาแล้ว
ว
อ๋ออันนี้คือโตที่สุดแล้ว
สุดๆแล้วค่ะ เวลาร้อนๆนะก็จะลงน้ำหน่อยเนื้อขึ้นมาจริงๆถ้ามีเวลาค่ะทา oil ให้เขาเขาจะชอบให้ทา oil ที่ผิว
คือแบบว่าถ้าอากาศหนาว
นี่ไง
เขาชอบอากาศหนาวไหมไม่รู้
เขาโอเคค่ะเขาอยู่ได้ แต่พออากาศแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะลงน้ำบ่อยหน่อย
โอเคไป อุ้ยหนีเลย
ปกตินี่ตอนกลางคืนอยู่ในรั้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะให้อยู่ในนั้นค่ะป้องกันอันตรายให้กับน้องนิดนึงพอกลางวันนะคะเราก็จะปล่อยให้เขาวิ่งอยู่ข้างเนี้ยก็จะมีรั้วข้างนอกอีกทีนึง
คือไม่ต้องเปลืองค่าอาหารเลย คือใบเมลอนนี่แหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใบเมลอนนี่แหละเราก็จะมีเอาไว้ให้เขาเก็บมาฝากเขา
เพิ่งเคยเห็น
ส่วนใหญ่เราจะไม่เอาผักจากข้างนอกเข้ามาให้เขาเลยนะคะแล้วเราก็ไม่อนุญาตให้ลูกค้าเอาผักจากข้างนอกเข้ามาให้น้องกระต่ายเราด้วยนะคะ
ได้ยินแต่ว่ากระต่ายกินแครอทอะไรอย่างนี้ไม่รู้มันกินใบเมลอนได้ด้วย
เนี่ยค่ะแบบของโปรดมากดูมาเมื่อกี้แป๊บเดียวหายไปแล้ว
ใช่เหลือแต่ก้านเลย
ไอตัวนี้เหมือน ก้น ขนปิดหน้าปิดตาแล้วตอนเนี้ย
คือแล้วเขาจะเป็นเหมือนเบนนี่อะค่ะวิ่งชนนู่นชนนี่แต่เขาเป็นตัวชูในนี้เลยนะ
อืม
น่ารัก เปิ่น
เป็นเอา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 
เปิ่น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 
โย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 เอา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 เอ้ยลูกกระต่ายอยู่นู่น
เปิ่นเปิ่น ใช่ค่ะรุ่นนี้ก็จะมาอีกมีอีกสามตัว
อันนี้ตัวเล็ก
ค่ะ
ป่ะ โอเค
ไป
ได้เราไปกัน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ระหว่างที่ น้องๆเด็กๆดูกระต่ายอยู่คุณพ่อก็สามารถออกกำลังกายได้ทางนี้เลยค่ะ ลองไหม
อ๋อด้านนี้
ก็จะช่วย ออกกำลังกายนะคะอันนี้ก็เป็นจักรยานปั่นน้ำเอาไว้ให้เป็นกิจกรรมเล็กๆน้ อยๆค่ะไว้ยืดเส้นยืดสาย
อ๋อปั่นแล้วอันนี้จะปั่นใช่ไหมคะ
อยากลองไหมคะ มา ลองให้
ลองลองลอง
อันนี้เป็นจักรยานเก่าของพ่อนะคะเราก็จะเอา
อ๋อ
มีน้องๆที่ เด็กๆญี่ปุ่นนะคะที่เขามาเรียนที่นี่มาดูงานที่นี่เนาะอุ้ยสนุกสนุกมากเลยอะไรอย่างนี้
ติดล็อกแล้วเนี่ยติด
<laughs> รอดไหมคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะติด
ค่ะ
อึดอึดอึดอ่า อ๋อนี่ก็คือเพิ่มออกซิเจนให้ในน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่มออกซิเจนให้น้ำแล้วก็ลูกค้านี่แหละค่ะเข้ามาช่วยเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะได้แบบว่าออกกำลังกายผ่อนคลายขาด้วยบางทีขับรถมาไกลๆเนาะ มายืดเส้นยืดสายนิดนึงก็จะดีค่ะ
แต่บางคนไม่เคยก็ตื่นเต้นก็ลอง
ก็ตื่นเต้น <laughs> ค่ะ
<laughs> ลองเล่นดูอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ในนี้เลี้ยงอะไรอะคะ
ในนี้มีปลาค่ะก็เป็นปลากระพงนะคะบนขอบบ่อเราก็จะ มีน้องไก่นะคะน้องเป็ด
อ๋อเหมือน
อยู่เมื่อกี้ก็จะมีน้องเป็ดเห็นไหมน้องเป็ดก็ลอยอยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเลยเนาะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ใช่ส่วนนี้ก็คือส่วนที่สามนี้ก็คือเราชอบอะไร เราก็ทำแบบนั้นเราชอบกระต่ายเราเลี้ยงกระต่าย วันนี้เราอยากกินแก้วมังกรเราก็จะมีแถวปลูกแก้วมังกรอะไรอย่างนี้ค่ะเราอยากกินบวบเราอยากกินอะไรคือพื้นที่ตรงนี้ก็จะทำ
อืม อืม มีทุกอย่างที่เราอยากกินเนาะ
อย่าง ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อไป
ใช่
หา
คือพอเราอยู่บ้านเราแบบนี้ค่ะเราก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนทางด้านหลังนู้นก็จะเป็นอ้อยเป็นพุทรานมสดแล้วก็เป็นโรงเรือนเหมือนกันแล้วก็เป็นจุดเลี้ยงไส้เดือนเหมือนกันค่ะ
อืม ไส้เดือนเลี้ยงเองเหรอคะ
เลี้ยงเองค่ะเพราะว่าหนึ่งเราจะต้องใช้มูลของไส้เดือนนะคะเอามาปรุงดินเพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงเองการที่เราซื้อตลอดมันก็ ไม่ไหวเนาะต้นทุนมันค่อนข้างสูงแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะมาศึกษาอยากมาเรียนรู้มาได้เลยค่ะที่นี่ก็สอนให้แล้วก็มีมูลไส้เดือนจำหน่ายด้วยมีทั้งมูลมีทั้งตัวเลยค่ะ
อืม อืม
จำหน่ายอยู่
ตัวก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อมา แล้วก็ทางด้านหน้าเห็นมีเป็นเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะมีโดมลูกเมลอนใหญ่ๆนะคะข้างในนั้นเราก็จะสามารถเข้าไปนั่งพักได้เหมือนกันนะคะ รองรับลูกค้าได้ประมาณ4โต๊ะนะคะเราก็จะมีเปียโนไปตั้งไว้เล่นเผื่ออยากเล่นแบบเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ อ๋อเล่นเปียโน
ก็สามารถเล่นได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อเปียโนอันนั้นคือเล่นได้
เล่นได้ค่ะก็เอาไว้ให้ลูกค้าเผื่อแบบอยากรีแลกซ์หรือว่าเป็นมุมชิคๆถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน
ใช่ใช่หนูเห็นแบบว่า มีรูปมีอะไรเต็มไปหมดเลยก็คือลูกค้าที่มาซื้อที่เราใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ะ ใช่ค่ะเป็นรูปลูกค้าก็คือ เวลาที่เราเหนื่อยเนาะ เวลาที่เราเหนื่อยเนี่ย เราก็จะเข้าไปในห้องนั้นนะแล้วก็ดูโอ้คนนู้นก็เคยมาคนนี้ก็เคยมามันก็คือกำลังใจเล็กๆเนาะให้กับเกษตรกร เราก็มีกำลังใจทำงานต่อมีกำลังใจที่จะปลูกผักปลูกผลไม้ให้กับ คนที่เข้ามาหาเราได้กินอย่างน้อยเขาก็จะได้พืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซน
ไปเดี๋ยวเราไปดู
ที่เป็นคาเฟ่กันเนาะ
ด้านหน้าเนาะ ค่ะ
อันนี้ระหว่างทางก็จะเป็นโรงเรือนนะคะ ที่สำหรับปลูก
ค่ะ
เมลอนปลูก ฟักทองอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ใช่อันนั้นเป็น
ตลอดทั้งทาง
เคลนะคะคะน้าเคล ค่ะ ในโรงเรือนที่ 19ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้ามาก็จะสามารถเข้าไปเก็บได้เลยนะคะส่วนทางนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่เนื่องจากว่าแก้วเป็นอย่าง
อ๋อ
smart farmer ของจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะแล้วก็เรารวมกันตัวกันเป็นสหกรณ์พืชผักผลไม้นะเราก็จะมีกลุ่มในนี้ค่ะสามารถเข้าไปเที่ยวได้ทุกฟาร์มเลยนะคะก็จะมีน้องหลายๆคนอย่างน้องฝ้ายนะคะน้องฝ้ายอยู่บางน้ำเปรี้ยว
อืม ก็สแกนบาร์โค้ด
ถ้าอยู่แถวบางน้ำเปรี้ยวก็แวะไปทานอาหารได้นะคะคนนี้มีรีสอร์ทค่ะแล้วก็ปลูกเป็นพืชผักผลไม้ที่สามารถเก็บเองเลยนะคะที่รีสอร์ทของน้องแล้วก็มาทำเป็นอาหารได้ด้วยอย่างน้องวลิศคนนี้นะคะก็จะใช้
อืม
ชื่อฟาร์มว่า ฟาร์มสลัดกรีนวิวนะคะตอนนี้ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็น้องนี่อันนี้โคโค่คาวบอยน้องยอดหญิงนะคะใช่ไหมโคโค่คาวบอยอยู่คลองเขื่อนไหม
อ๋อ ใช่ใช่ไปไลฟ์มา คลองเขื่อนค่ะบางตลาดคลองเขื่อน
คลองเขื่อนนะคะก็ไปจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วเราก็พยายามที่จะจับกลุ่มกันแล้วก็มาเที่ยวบ้านนี้ ไปเที่ยวที่ไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราก็
อืมโยงโยงที่ช่วยกันไป
ใช่ค่ะช่วยๆกันในกลุ่มของเราเองเพราะว่า ก็ตัวเล็กๆค่ะมดตัวเล็กๆถ้าเรารวมกันเยอะๆเนาะ
ก็จะยิ่งใหญ่เนาะ
มันก็จะเป็นรังใหญ่ๆแล้วเราก็จะพากันไปได้เหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นสายพันธุ์จันฉายเห็นไหมว่าเขาจะเริ่มเหลืองละเดี๋ยวปีใหม่นี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวพอดีลูกค้าก็จะเข้าตัดเองได้เลยเหมือนกัน ลูกก็
ลูกก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่ค่ะ
<laughs>
<laughs> โลกว่าๆในโรงเรือนนะคะก็จะมีตั้งแต่9ขีด8ขีด9ขีดจนถึง2โล9นะคะเพราะฉะนั้นจะลูกเล็กลูกใหญ่อะค่ะจริงๆรสชาตินะไม่ต่างกันเลยนะ อยู่ที่ขนาดและใช่ค่ะ
อร่อย อร่อยเหมือนกันหอมหวานเหมือนกัน
ใช่ใช่ อยู่ที่ขนาดและความพอใจของลูกค้าว่าเอ้ยฉันอยู่คนเดียวฉันกินลูกเล็กก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
อื
อันนี้นะคะเป็นโดมลูกเมลอน
ม
นะคะ
เมลอนบ้านสวนบ้านสวนเมลอนอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ในนี้เราก็จะมีโต๊ะนะคะคอยรับรองลูกค้าอยู่ประมาณ4โต๊ะนะคะ
นี่ ก็มานั่งกินนะคะ
ใช
ช่มบรรยากาศเหมือนแบบเป็นเหมือนโดม เป็นโดมวงกลมเนาะ
ค่ะในนี้เราก็จะเป็นห้องแอร์ให้อันนี้เป็นบ้านโฟมนะคะเราทำมาจากโฟมทั้งหลังเลยค่ะ
อืมนี่
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาจัดโชว์ไว้ค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลเนาะการันตี
ก็ ใช่ค่ะ แล้วก็เมลอนของเรานะคะเราก็ได้ถวายทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพนะคะอันนี้ก็ภูมิใจที่สุดของชีวิตละ
พระเทพด้วย
นะคะ
นี่สมเด็จพระเทพ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นเปียโน
ค่ะ เปียโนเอาไว้นั่งเล่นได้เล่นได้จริงค่ะเล่นได้จริงค่ะส่วนหน้าร้านกาแฟนะคะก็จะมีทางด้านนู้นค่ะ
ที่บอกว่าเล่นได้
สามารถจัดเป็นห้องอบรมได้นะคะ
อ๋ออบรมสัมมนาอะไรก็มาที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
มาที่นี่ได้เลยค่ะแต่ว่าจำนวนจำกัดหน่อยนะคะอย่างถ้าในห้องแอร์ค่ะอย่างมากก็ประมาณ50 30ท่านก็กำลังจะสบายๆหน่อยเพราะว่าเรา ขยับเอาปกติแล้วอะค่ะโซนด้านหน้า coffee shop ตรงนี้ค่ะเราจะเอาไว้ในรูปเมลอนแต่ว่าคราวนี้คือปริมาณลูกค้าเราเยอะนะคะมันรองรับไม่ไหวเราก็เลยเอามาไว้ตรงนี้เราก็เลยต้องเบียดเบียนส่วนที่
อืม ต้องขยายหน่อย
ใช่เบียดเบียนส่วนที่เป็นห้องอบรมเข้าอีกหน่อยนึง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอบรม
<laughs> อืมถึงเวลาก็คือแบบว่า
ใช่ค่ะ
เอาโต๊ะมาต่อกันเป็นห้องห้องหนึ่งได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ อันนี้ก็ประมาณ30ท่านก็กำลังสบายๆนะคะ ก็จะมีเป็นห้องแอร์นะคะมีโปรเจคเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รองรับให้ได้เหมือนกัน
โอเค อ๋อมีโปรเจคเตอร์ให้ด้วยโอเค ใครที่สนใจนะคะจะมาอบรมสัมมนาก็ติดต่อ ด้านนี้ได้เลยนะคะ มี Wi-Fi ฟรีด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าอยากจะมาพักตอนนี้ยังทางฟาร์มเรายังไม่ถึงที่พักนะคะตอนนี้นะคะก็จะให้ไปพักที่ในถึกก่อนเราก็จะมีพันธมิตรค่ะก็จะมาตั้งไว้ที่นี่
อ๋อที่แบบว่ารู้จักกันก็จะเป็นห้องพัก
ใช่ค่ะมาที่นี่ก็จะไปพักที่ไหนต่อนะคะก็ถ้าอยากได้บรรยากาศสบายๆสวนแบบออร์แกนิกนะคะก็ไปที่ถ้าอยู่แถวๆบางน้ำเปรี้ยวก็ไปหาที่สานฝันรีสอร์ทได้นะคะ
อืม ฝันโอเคค่ะ
ใช่
แล้วก็ไปจบ
ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น จุดที่เราวางสินค้านะคะไว้จำหน่ายลูกค้าที่เข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ยทุกคนต้องได้ชิมก่อนเลยนะคะได้ชิมเมลอนเราก็จะเตรียมน้องๆเมลอนเอาไว้ให้ชิมแล้วก็จะมีวางจำหน่ายตรงนี้พร้อมกับสินค้าชุมชนนะคะแล้วก็ในกลุ่มของเราก็จะมาฝากกันขาย ทุกอย่างที่นี่ขายขีดละ10
อืม
บาททั้งหมดเลยค่ะ คือแม่ค้าความจำสั้น
ถูกมาก <laughs>
<laughs> คิดไม่ <laughs> จำไม่ได้อันนั้น20อันนี้30อะไรอย่างนี้นะคะก็เลย
ก็เลยเป็นขีดละ10หมดทีเดียว
ขีดละ10 บาทหมดเลย ทุกอย่างทุกสายพันธุ์
<laughs> ง่ายดี
anything ขีดละ10 บาทใช่ค่ะ บางทีลูกค้ามา คน พนักงานเราอาจจะน้อยเนาะเราอยู่กับระบบครอบครัวก็ลูกค้าอยากได้อะไรก็ตะกร้าอันหนึ่งเข้าไปในฟาร์มได้เลยค่ะเก็บออกมาแล้วชั่งให้ด้วย
<laughs> อืม
ประมาณนั้นคิดตังค์ให้ด้วยก็มีค่ะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ
ลูกค้าคิดให้เลยค่ะ
ลูกค้าคิดตังค์ให้ค่ะ ลูกค้าที่มาที่นี่ส่วนใหญ่น่ารักค่ะน้องๆเดี๋ยวพี่ช่วยคิดนะคิดตังค์ให้เอาเท่าไหร่พี่
อ่า
<laughs>
ดีแค่ไหนที่เราไม่ให้ลูกค้าทอนตังค์เอง <laughs> นะคะเพราะว่า
เหลืออย่างเดียว
ใช่ตอนนี้ก็คือเราก็มีแอป ที่ว่าเราจ่ายผ่านธนาคารใช่นะคะ
คนละครึ่ง
แล้วก็รับคนละครึ่งด้วย แล้วที่นี่นะคะเราได้ผ่านมาตรฐานสานะคะ เมื่อกี้หายไปไหนแล้วนะลมพัดไป <laughs> ค่ะ ก็ผ่านมาตรฐานแล้วนะคะ ก็กับสถานการณ์โควิดเนาะ New Normal เนาะก็มาที่นี่ก็ เป็นฟาร์มเปิดนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝาก บ้านสวนเมล่อนไว้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ